ครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมานะครับใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในนาข้าวครับพี่น้องนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หรือ โฟโตซินเทติก แบคทีเรีย นะครับ หรือชื่อย่อ PSB นะครับ เป็นจุลินทรีย์ที่นะครับมี อยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติโดยทั่วไปนะครับ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือเขาจะช่วยย่อย นะครับ ซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ในนาข้าวนะพี่น้องให้ไปเป็นปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ ทำให้นะครับการใช้ปุ๋ยเคมี ในนาข้าวลดลงนะช่วยประหยัดปุ๋ยนะครับที่เราที่ใส่ ในนาข้าวนะครับพี่น้องนะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ ส่วนหนึ่งเขาก็จะช่วยให้รากนะครับของต้นพืชนั้น นะครับ แตกแขนงได้ดีนะครับ แล้วก็ช่วยให้ นะครับ ลำต้นนะครับ ใบของพืชแข็งแรงครับพี่น้องนะครับ ช่วยสร้าง ภูมิคุ้มกันอยู่ในพืชนะครับคำแนะนำของการใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็คือ ถ้าใส่ในนาข้าวนี่นะครับ แนะนำอยู่ที่ 5 ลิตรต่อไร่นะครับ ใส่ เป็นประจำทุกอาทิตย์ก็ได้ครับพี่น้องนะครับ ใส่ทุกอาทิตย์ได้ยิ่งดีนะครับ พี่น้องนะครับ ในนาข้าวแนะนำใช้อยู่ที่ 5 ลิตร ต่อไร่นะครับ ส่วนผสม นะครับ ผสมเพื่อลดต้นพืชเนี่ยแนะนำอยู่ที่ 50 ซีซี นะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ หรือถ้าเกิดจะผสมเพื่อฉีดพ่น ทางใบก็แนะนำอยู่ที่ 20 ซีซี นะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตรครับพี่น้องนะครับนี่นะครับ จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะครับ หรือนะครับ โฟโต้นะครับซินเทติก แบคทีเรียนะครับ เป็นจุลินทรีย์ นะครับ ที่มีอยู่ตามธรรมชาติโดยทั่วไปครับพี่น้องนะครับ หลักการทำกับบ่ยากครับพี่น้องนะครับ เรื่องพี่น้องไปเก็บ ตัวอย่างนะครับน้ำนะครับ มาจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ เอาขวดสักประมาณนะครับ 1.5 ลิตร หรือ 1 ลิตรก็ได้พี่น้องนะครับ สัก 5 ขวดครับพี่น้องนะครับ เก็บมาก็บ่ต้อง เต็มเยอะครับพี่น้องเหลือพื้นที่ไว้นิดนึงเพราะว่าเฮา เฮ็ดอาหารเลี้ยงเชื้อเขาครับอาหารเลี้ยงเชื้อเขาก็คือนะครับ มีไข่ไก่1ฟองนะครับผงชูรส ครึ่งช้อนครับพี่น้องแล้วก็น้ำปลา1ช้อนน้ำนะครับ น้ำทั้งไข่นะครับผงชูรสแล้วก็ น้ำปลานะครับมาผสมให้เข้ากันแล้วก็ นำมานะครับเติมอาหารเลี้ยงเชื้อลงในขวดน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติที่เรา ไปเก็บมานะพี่น้องหยอดลงไปในขวดละสองช้อน หยอดไปเสร็จแล้วก็ให้พี่น้องเขย่านะครับเขย่าแล้วก็นำขวดนะครับ ขวดเพาะนะครับจุลินทรีย์ ไปตากแดดนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นจุลินทรีย์ที่ต้องการแสงแดด ในการเจริญเติบโตครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ15 วันนะครับพี่น้องนะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับ เขย่าขวดนะครับวันละครั้งก็ได้พี่น้องแล้วก็เปิดฝาขวดไว้นิดนึงนะครับเพื่อให้ นะครับอากาศข้างในมันนะครับมันได้ระบายแน่แล้วก็ปิดขวดไว้เหมือนเดิมพี่น้องนั้น นำไปตากแดดไว้ นะครับประมาณสัก15 วันก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าจุลินทรีย์เป็น นะครับ จะเริ่ม มีสีแดงอ่อนๆพี่น้องแล้วก็ประมาณสัก1 เดือนจุลินทรีย์ก็จะมีสีเข้ม แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะพี่น้องครับนี่นะครับ ถ้าเกิดพี่น้องอยากให้มันเป็นเลี้ยวก็ นะครับควรที่จะหาเชื้อจุลินทรีย์นะครับมาผสมเติมลงไปในขวดสักน้อยนึงพี่น้องจุลินทรีย์ก็จะ เป็นเลี้ยวขึ้นนะพี่น้องเนี่ยจุลินทรีย์ที่ถูกต้องมันต้องเป็นสีแดง แดงเข้มได้พี่น้องนั่นค่อยนำไปใช้ประโยชน์ครับ นี่ผมก็จะนำมานะครับ มาเติมลงในแปลงนาพี่น้องครับนี่นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับหรือ โฟโต้ซินเทติก แบคทีเรียนะครับหรือชื่อย่อ PSB พี่น้องเขาจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ช่วยในการ นะครับ ย่อยสลายซาก พืชซากสัตว์ที่อยู่ในดินให้เป็นปุ๋ยพี่น้องทำให้เราประหยัดการใช้จุลินทรีย์การใช้ปุ๋ยเคมีโดยเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจน ได้ครับพี่น้องครับนี่นะครับแล้วก็ล้างขวดไว้ นะครับ แนะนำ ถ้าอยู่ในนาข้าวนี่แนะนำใช้อยู่ที่อัตรา5 ลิตรต่อไร่นะพี่น้องนะครับ ควรใส่ประจำประมาณ อาทิตย์ละครั้งนะครับพี่น้องครับนี่อาทิตย์ละครั้ง นะครับนี่อาทิตย์ละครั้ง นะครับ ในนาข้าว แนะนำใช้อยู่ที่ นะครับ5 ลิตร ต่อไร่พี่น้องถ้าเกิดจะผสม นะครับผสม เพื่อลดที่โคนต้นของพืชนะพี่น้อง นะครับแนะนำใช้อยู่ที่50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับนำไปลด นะครับนำไปลดบริเวณโคนต้นพืชพี่น้อง หรือ นะครับถ้าจะผสมเพื่อฉีดพ่นทางใบแนะนำอยู่ที่20 ซีซีพี่น้องต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นทางใบอาทิตย์ละครั้งพี่น้อง นะครับ สำหรับการนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปใช้ใน นะครับ กระบวนการ บำบัดน้ำเสียนะครับ เขาจะช่วยนะครับ ช่วยเรื่องนะครับกำจัด ก๊าซไข่เน่าหรือ นะครับไฮโดรเจนซัลไฟด์นะพี่น้องนะครับกำจัดก๊าซไข่เน่าหรือไฮโดรเจนซัลไฟด์ นะครับ ทำให้ มันไปเปลี่ยนกระบวนการนะครับ เปลี่ยนพันธะ นะครับบ่ให้ไปเป็นก๊าซมีเทนนะพี่น้องก๊าซมีเทนก็คือก๊าซที่ นะครับ ติดไฟได้แหละพี่น้องนะครับ ติดไฟได้นะครับ ส่วนมากจะเกิดในกระบวนการที่ว่า บ่มีออกซิเจนนะพี่น้อง นะครับ นี่พี่น้องคือการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ในนาข้าว พี่น้องนะครับ วิธีการทำก็ทำไม่ยากพี่น้องนะครับ พี่น้องไปหาขวด นะครับ ไปหาขวด ขนาด1ลิตรหรือ 1.5 ลิตรสัก5ขวดครับพี่น้องนะครับ ไปเก็บน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ พี่น้องนะครับ มานะครับ มาเสร็จแล้วก็ นะครับ เอา อาหารเลี้ยงเชื้อของเขาก็คือนะครับหนึ่ง นะครับ เอาไข่ไก่มาหนึ่งฟองพี่น้องนะครับ หนึ่งฟองแล้วก็ผงชูรสสัก ครึ่งช้อนพี่น้องแล้วก็ น้ำปลาช้อนหนึ่งผสมทั้งสามส่วน เข้ากันนะพี่น้องครับ แล้วก็นำมาหยอดนะครับ ลงในขวดสักขวดละ2ช้อนพี่น้อง เพื่อเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อ ถิ่มไว้15มื้อพี่น้อง15วัน จุลินทรีย์ก็จะเริ่ม นะครับ เพิ่มจำนวนอยู่ ในขวด จะเริ่ม มีสีแดงอ่อนๆนะพี่น้องนะครับให้พี่น้องเขย่าขวด วันละครั้งแล้วก็ คายปากขวดออกหน่อยนึงเพื่อให้แก๊สที่อยู่ในขวดมันได้ระบายออกมาพี่น้องแล้วก็ปิดขวดไว้เหมือนเดิม นำไปตากแดดไว้นะครับ พี่น้องเพื่อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาต้องการแสงแดดในการเจริญเติบโตพี่น้องนะครับการเจริญเติบโตพี่น้อง นะครับ ก็คือ นี่เป็นนาข้าวเหนียวกข6ครับพี่น้องครับนี่นะครับ พื้นที่1ไร่ใช้พันธุ์ข้าวปลูกนะครับ10กิโลกรัม ต่อไร่ครับพี่น้องครับนี่อันนี้แปลงนี้หว่านเมื่อวันที่28พฤษภาคม2568ครับพี่น้องนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือนำรถไถนามาปั่นนาพี่น้องนะครับ สูบน้ำกับแปลงนาแล้วก็นำรถไถนา มาปั่นนารอบแรกหมักนะครับหมักเศษฟางให้มันเปื่อยยุ่ยสัก3วันถึง7วันเนี่ยแหละพี่น้อง3วัน เสร็จแล้วก็มาปั่นรอบที่2ครับพี่น้องปั่นรอบที่2นะครับปั่นเสร็จแล้วก็ทำการเอารถน้อยที่มีอีเหินพี่น้องนะครับ กวาดแปลงนาให้มันเสมอกันนะพี่น้องให้มันเสมอกัน นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ 1 คืน นำพันธุ์ข้าวปลูก ที่เรานำไปแช่น้ำไว้ 1 คืนพี่น้อง แล้วก็นำไว้บนบกอีกนะครับ 2 คืนนะครับ พี่น้อง แล้วข้าวมันก็จะมีหน่ออ่อนนะครับ แล้วก็นะครับ มีหน่ออ่อน แล้วก็มีรากออกน้อยหนึ่งพี่น้อง แล้วก็รดน้ำจากแปลงนาก็พ่นเมล็ดข้าวพันธุ์ข้าวลงในแปลงนาพี่น้องนะครับ หลังจากที่หว่านข้าวแล้ว 1 วันพี่น้องก็นะครับ มาฉีดนะครับ สารกำจัดวัชพืชชนิดคุมเลน เป็นกลุ่มบิวทาคลอร์พี่น้องนะครับ สารเคมีชื่อบิวทาคลอร์นะครับพ่นลงในแปลงนานะครับ ก็ใช้อยู่ประมาณนี่แหละพี่น้อง 250 ซีซีนะพี่น้อง ถึง 300 ซีซี ผสมน้ำแล้วก็พ่นลงในแปลงนาครับพี่น้องครับนี่ ประมาณสัก 10 กว่าวันนะพี่น้องนี่นะครับ ก็ต้องการเนี่ยเอาน้ำเข้าแปลงนาแล้วพี่น้อง ขังน้ำนะครับ แล้วก็เติมจุลินทรีย์นะครับ สังเคราะห์แสงลงในแปลงนานะครับ แนะนำใช้อยู่ที่ 5 ลิตรต่อไร่พี่น้องครับนี่ 5 ลิตรต่อไร่ ประมาณพู้นแหละพี่น้อง สัก 1 เดือนพี่น้อง สัก 1 เดือนก็จะนะครับ จะเริ่มใส่ปุ๋ยพี่น้องนะครับ ปุ๋ยที่ใส่ประจำที่ผมใส่คือจะเป็นช่วงนาปีจะใช้สูตร 16-20-0 พี่น้องครับนี่ 16-16-20-0 นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูติดตามนำกันได้พี่น้องนะครับนี่นะครับ อันนี้คือมาดูแปลงนา ขอบคุณน้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คุณครับ